หนึ่งสิ่งเลยอะค่ะ ที่คนมักจะสับสนเวลาพัฒนาภาษาอังกฤษ คุณรู้ไหมคืออะไร วิธีการต้องแยกนะคะว่าวิธีการของเขากับกระบวนการพัฒนาของเรา มันไม่ได้ไปด้วยกัน มันเป็นคนละเรื่อง วิธีการของเขาอาจจะไม่ใช่กระบวนการพัฒนาของเรา วิธีการคือมันอาจจะเป็นแบบ 1 2 3 4 5 ซึ่งเราสามารถโอเคทำได้ แต่ประเด็นคือตัวเราอ่ะมีกระบวนการพัฒนาที่สอดรับกับอีวิธีการนั้นน่ะได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเซฟบอกว่ามันง่ายมากเลย ถ้าคุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษ คุณก็แค่อ้าปากพูดอ่ะคุณฟังแล้วรู้สึกยังไง บางคนก็บอกว่า โอ๊ย เออ ก็แค่อ้าปากพูดเองสำหรับคุณบางคนบอก <laughs> อ้าปากพูด มึงจะให้กูอ้าปากพูดตอนนี้เนี่ยนะ เห็นไหมเห็นไหมวิธีการของเขา แต่ไม่ใช่วิธีการของคุณตอนนี้ คุณเข้าใจหรือยัง คุณกำลังเอาวิธีการของเขามาสวมให้กับตัวเอง และประเด็นคือคุณสวมมันไว้ไม่ได้ ถ้าคุณสวมมันไว้ไม่ได้ แปลว่าคุณติดบางอย่าง ใช่ในความเป็นจริงคืออ้าปากพูดถูกไหมแต่คุณสวมมันไปไม่ได้ แปลว่าคุณติดบางอย่าง แต่คุณไม่เคยตั้งคำถามเลยว่า ฉันติดอะไรอยู่ เนี่ย คุณเก็ตว่า แต่คุณกำลังถามหาวิธีการว่าเขาทำยังไง ฉันจะทำบ้าง คุณเห็นป่ะ วิธีการที่เขาบอกมา มันเป็นวิธีการที่ใช่ มันเป็น fact แหละ มันคือความจริง แต่ตัวคุณน่ะสามารถสอดรับไปกับสิ่งที่มันเป็นวิธีการเหล่านั้นได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่สับสนวุ่นวายงุนงงเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณเก็ตไหมเพราะฉะนั้นวิธีการพอมันไม่เหมาะสมกับคุณคุณเห็นปะคุณก็จะเจออะไรที่มันทำไม่ได้สักที เมื่อไหร่จะได้เราก็ทำตามเขาแล้วนะทำไมฉันยังแบบรับไม่ได้เอาแน่นอนค่ะ คุณรับไม่ได้หรอกค่ะ คุณต่อต้านกับวิธีการเหล่านั้นอยู่ คุณเก็ตไหมและนี่คือความสับสนอันใหญ่เลยว่า คุณชอบสับสนระหว่างวิธีการกับกระบวนการพัฒนาไม่เหมือนกันนะคะ อย่าสับสน คุณมีวิธีคุณได้วิธีการมา แต่คุณต้อง adapt ตัวเองให้เข้ากับวิธีการให้ได้ ถ้าคุณ adapt ไม่ได้ นั่นแหละ คุณมีกำแพงกับภาษาอังกฤษแน่นอน เพราะคุณต่อต้านวิธีการเหล่านั้น คุณอีกยาวไกลเลย เพราะคุณจะไม่มีทางเปิดใจกับภาษาอังกฤษ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเซฟจะมาพูดถึงเรื่องของกำแพงภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เซฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป